วัดคันธารามถือว่าเป็นวัดที่พูดได้ทั้งอารามนี้นะครับ จะมีต้นไม้พูดได้ อย่างเช่น อย่าดีใจจนเกินไป อย่าเสียใจจนเกินไป อย่าร้อนใจจนเกินไป ให้อยู่ในความพอดี นี้สวยงามมาก ถูกหลักศีลธรรม แล้วก็อีกหลายหลากหลายสาระนะครับ อย่างเช่นคติป้ายนี้ ความโชคดีมีอยู่เสมอ และความโชคดีสามารถเป็นของเราได้ด้วยวิธีการง่ายๆ ถ้าเราหมั่นพูดภาษาที่ดี เป็นสิริมงคลอยู่เสมอ ความโชคดีและโอกาสดีๆ ก็จะเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนนะครับ ต้นไม้พูดได้ อีกป้ายหนึ่ง คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด ให้มากยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูดนะครับ นี่คือคติของวัดคันธาราม หลากหลายมากมาย ป้ายนี้บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างเองได้ หากไม่มีก็ทำให้ดี ที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มียิ่งๆขึ้นได้นะครับ แล้วก็อีกป้ายหนึ่งครับ มีอยู่มากมายจริงๆ ป้ายนี้สอนว่าให้อยู่กับปัจจุบันให้เป็น อยู่กับปัจจุบันให้เป็น แล้วชีวิตเราจะสุขเย็นทั้งกายแล้วก็จิตใจ ทำบุญอยู่เป็นนิจ ทำบุญอยู่เป็นเนืองนิจ แล้วชีวิตนี้เราจะสุขสบายทั้งชาตินี้และชาติหน้า พระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาดท่านลิขิต แล้วท่านก็ทำให้วัดนี้เป็นวัดพูดได้นะครับ